สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ดับสิบล่างนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับดับสิบล่างนะครับเราใช้หลักพันนะครับสิบครั้งที่สี่นะครับหลักพันสิบครั้งที่สี่นะครับก็มาดูในส่วนของหนึ่งสิงหานะครับนะ เจ็ด หนึ่งเป็นแปดนะครับแปดดับมาที่สี่นะครับแปดดับอยู่สิบหกสิงหานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขเจ็ดดับมาที่สอง เจ็ดดับอยู่นะครับแล้วก็หนึ่งกันยานะครับตรงนี้ก็ได้เจ็ดเหมือนเดิมนะครับนะเจ็ดดับตรงนี้ก็สูตรมีแนวทางทั้งเข้าและก็หลุดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับในส่วนของสิบล่างเจ็ด เจ็ดนะครับไม่มาหลักสิบล่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ